ขอบคุณสุดาฟาร์มครับที่มอบพื้นที่ให้พวกผมมากางเต็นท์นอนนะครับวันนี้ครับ แล้วก็วันนี้ครับเขาดาวครับ สระก็มีในสระมีปลา มีกบกินเต็มที่เลยครับ วันนี้ ครับขอบคุณสุดาฟาร์มอินดี้มากเลยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ พบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเปิดเข้าดาวอยู่ที่สุดาฟาร์มนะครับ พี่น้อง ก็เป็นปีแรกนะครับที่เราดึงสายไฟเข้ามา อยู่ในทุ่งนานะครับ พี่น้องก็ดู สัญลักษณ์นะครับ ของสุดาฟาร์มนะครับ เป็นหอประ ถังน้ำนะครับ เป็นถังน้ำ เช่าโรงแรมให้อยู่นะครับ เขาไม่ยอมอยู่เลยนะครับ เขายอมมาอยู่ทุ่งนานะครับ กินบรรยากาศแล้วกินปลาสดๆจากสุดาฟาร์มนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูนะครับ กางเต็นท์แบบลูกทุ่งเลยใช่ไหม
โคตรมันดูดีนะ
กางเต็นท์แบบลูกทุ่งเลย
นี่กินที่บ้าน
ย่างอะไรนี่ย่างไก่
ย่างข้าวเหนียว
นี่นะครับ ครับ
เอาเครื่องในหายไปไหนดีวะ
อะไร
มีอยู่สองอันแล้วมาเนี่ย ไม่อันนั้นอันนี้อันตัวหนึ่งตัว
ครับ สวัสดีครับอยู่ไหนครับ
อ๋อมาจากกรุงเทพครับ
ทราบว่าญาติเช่าโรงแรมให้อยู่ไม่ยอมอยู่ทำไมถึงมาอยู่ทุ่งนาครับ
โอ้มันบรรยากาศครับ มันบรรยากาศต้องมาลองดูครับถึงจะเข้าใจครับ ต้องมาลองดูถึงจะเข้าใจ ขอบคุณสุดาฟาร์มครับที่มอบพื้นที่ให้พวกผมมากางเต็นท์นอนนะครับวันนี้ครับ แล้วก็วันนี้ครับเขาดาวครับ ในสระก็มีในสระมีปลา มีกบกินเต็มที่เลยครับ วันนี้ ครับขอบคุณสุดาฟาร์มอินดี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
เปิ้ลเปิ้ลเปิ้ลมาลินเป๊ปซี่ให้น้องๆกินดิ
เรียกใครอ่ะ คนน้อยคนเล็กเรียกเรียกเรียกคนเล็ก
เนี่ยเขาเอาออกมันหักนะ
ก็มีเต็นท์บริการ นะครับ เต็นท์เอามาเองนะครับ
ชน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  นี่ยังไม่เต็มเดี๋ยวเต็มก่อนดิ
นี่แหละครับ
เต็มหมด
บรรยากาศทุ่งนา
โอ้ย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่นี่
อ๋อ
เดี๋ยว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 
ตามสบายเลยครับตามสบาย
ขอบคุณสุดาฟาร์มครับ
ชนชน
ฟาร์ม
ครับครับ
สุดาฟาร์มอินดี้ครับ
ปลาเขาอยู่ในสระในน้องลงเลยนะครับ
มีทั้งไก่มีทั้งปลาเลยครับเนี่ย
ใครไม่หนาวก็ นี่แหละครับไก่สดๆเลยนี่
เชิญ โทรศัพท์อะไรไม่
เนี่ยเช่าโรงแรมไม่อยู่ไม่ยอมอยู่มาอยู่ทุ่งนา
โอ้
วันนี้ชัดแจ๋ว
เดี๋ยวย่าเข้ามาแล้ว นี่อยู่ใคร
สีไม่เข้มเลย
และ ลูกหลานมาหรือเปล่าครับ
ไม่ได้มามาวันที่2
อ๋อมาวันที่2
จ้า
ครับ
ที่นะ
เป็นยังไงบรรยากาศในขาดเหลืออะไรไหมครับ
โอ้ดีมากเลยค่ะ
ขาดเบียร์ครับเบียร์หมดแล้วครับลังหนึ่งครับ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ส้มตำค่ะส้มตำ
อ๋อครับครับ
พี่มาถ้าพี่มาเหรอ
นี่แหละครับ เป็นยังไงสนุกไหมครับ
เราจะตูดเปียกกันทีเดียวเชียวครับผมเหนื่อยกันไหมครับ เพื่อนเพื่อนเหนื่อยกันไหมครับผม ยินดีต้อนรับครับผมพี่ๆทุกท่านเลยก็แล้วกันนะครับ
นี่แหละครับก็เป็นบรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ
รถแห่ในช่วงนี้ครับผม
ก็กางเต็นท์นอน
พบกัน2 โมงแน่นอนกับเราไทยรถแห่นะครับผมวันนี้เริ่ม
นะครับ ก็พี่น้องคอยติดตามดูนะครับจากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ
วันนี้นะครับผม
วันนี้ก็นำเสนอ
วงพี่ๆไทยทศมิตรไทยทศมิตรมันกันแน่นอน
จะของเพลงดังเพลงนี้เลย
เพลงอะไรซิ
ญาติพี่น้องทาง กรุงเทพทางฉะเชิงเทรา นะครับมาเข้าดาวปีใหม่ ที่สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ
อยากจะถามสักนิดหนึ่งวัยรุ่นคนไหนที่เพิ่งอกหัก
ก็วันนี้เอาแค่นี้ก่อนละครับ สวัสดีครับ